อยากกินรวมมิตรนะคะ วันนี้รวมมิตรกะทิสด นี่ลูกจากนะลูกจาก ทับทิมลอดช่อง แล้วก็ขนุน
ตรวจบอกว่าพี่นุ่มนี่ ตรวจบอกว่าพี่นุ่มมากกันเลย
อ๋อ มีพี่นิวมาด้วยนะครับ
ลินจอยครับ ลินจอยครับผมนี่
รวมมิตรกะทิสดนะคะ
เอาไหนอยากกินจอย
เดี๋ยวเราใส่หัวตี
ดูเลย
ใส่หัวกะทิ
ว้าวเหมือนนมเลยอ่ะ เหมือนนมเลยอ่ะ มันไม่มีน้ำแข็งนะ แต่ว่า
ไม่มีจ้า
มันไม่มีน้ำแข็งแต่ว่ามันจะมีอันนี้ปอนะ
ใส่น้ำเชื่อมนะคะ
ตัวแกกินจ้อยกันเลยไม่ได้อยากเลยอ่ะ
น้ำเชื่อม
ตัวแกกินจ้อยกันอยากกินจ้อยกัน เอาแต่ตัวไม่อยากกินจ้อยอ่ะ
ถึงไม่มีหัวมันเชื่อมแค่นี้ก็อร่อยนะคะ
เนี่ย
รวมมิตรกะทิสดค่ะ
มาตำมาเนี่ย
รวมมิตรกะทิสด
เนี่ยมาตำรวมครับ
รวมมิตร
เนี่ยทุกคนมาตำรวมนี่นะครับกินใจครับผม
รวมมิตรกะทิสดครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความเข้มข้น
ดูหมูดินกุ้งกินไหมอ่ะ กุ้งกินในหมูดินกินแล้วกุ้งเรานะ ครับทุกคนผมจะมาตามมาเนี่ยมากินลูกมีกะทิสดนะทุกคน หัวก่อนรถแมวตามมาทุกคน
เอาเสร็จแล้วนะคะ รวมมิตรกะทิสด
ตัวปีนี้ในหมูดินกบกับตะกุยอ่ะ